พื้นฐานปกติ ชีวิตเป็นยังอยู่ของ คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินไปตามธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสที่มีอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มาจาก นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดจากธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลส ของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง สร้างความละเอียด อยู่ตลอด รวมเป็นกระแสธรรมกิเลส เดินทางไหลเวียน รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ ธรรมกิเลสเดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ซึ่งเป็นร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกาย ของลักษณะมหาบุรุษ ของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นมาตรฐานปกติ ของท่อฐานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ทำให้ ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้เรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรม ที่เบียดเบียน กันอยู่ตลอด การดำรงอยู่ ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนา ให้เป็นการสร้าง ที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่ง การดำรงอยู่ ของธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในทุกนิพพาน อยู่กันเป็นปกติ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำ กิเลสซึ่ง มีเป้าหมาย ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรม กิเลส เพื่อให้ ทุกนิพพาน เกิดเป็นนิพพานธรรมกิเลส เพื่อ ให้การดำรง ความเป็นยังอยู่ของธรรมกิเลส ดำรงอยู่ได้ ทำให้ธรรมทุกธรรมทุกนิพพาน ปรับปรุงตัวเอง มีเป้าหมาย สร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้ ทำให้เกิด วิกฤต อุปสรรคปัญหา เกิดขึ้นกับธรรมทุกธรรม ทำให้ธรรมแต่ละธรรม เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพื่อการสร้างที่สุด แห่งธรรมของธรรมตนเอง ให้สามารถดำรงความเป็นยังอยู่ ดำรงไปได้ตลอด ที่สุดแห่งธรรมของตนเอง ทำให้ คน สัตว์ สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด อยู่ภายในร่างกาย จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากกว่าจักรวาลอื่น ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ในจักรวาลมนุษย์ มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกาย ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ มีส่วนของธาตุละเอียดธาตุหยาบ ธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ ให้กับธรรม ได้เดินทาง ไหลเวียน ไปยังส่วนต่างๆทำให้ธรรมแต่ละธรรม รุกเข้าหาซึ่งกันและกันได้ เดินทาง ไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ทำให้ ธาตุ ประกอบ กันขึ้น ตามกำลังอำนาจ ของธรรมที่กำกับบังคับควบคุม ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ที่ละเอียดกว่าธาตุ ธรรม กำกับบังคับควบคุม ให้ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ วิญญาณธาตุ มีชีวิต เป็นอย่างอยู่ ไปตามเครื่องจักรละเอียด ของธรรม ดำเนินชีวิต เป็นอย่างอยู่ ไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรม ทำให้ ธาตุประกอบเป็นเครื่องจักรหยาบ ที่ประกอบขึ้นด้วยธาตุหยาบ ธาตุ ละเอียด มีชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นไปตาม ธรรม ที่กำกับบังคับควบคุม ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ประกอบกันขึ้นเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ ในทุกจักรวาล ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ประจำพื้นที่ ให้เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เข้ามาอยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเกิด ขึ้นจากธรรมกิเลส ที่เข้าไปในร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษทำให้ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคน ทำให้คน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้คน เกิดเป็นเปรต ทำให้คนเกิดเป็นอสุรกาย ทำให้คน เกิดเป็นสัตว์นรก ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์โลกัน ทำให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ ของคน ของสัตว์เดรัจฉานของเปรตของอสุรกายของสัตว์นรกของสัตว์โลกัน เป็นอบายภูมิ กิเลส ทำให้ ลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน หมายถึง ทำกิเลส ซึ่งเข้าไป ไหลเวียนแทนที่ พื้นที่ ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่ดำรงตัวตนอยู่ได้ ถูกกิเลสทำให้เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยน ไปอยู่ ในการกำกับบังคับควบคุม ของ ธรรมกิเลส ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลส ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ธรรมกิเลส ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ซึ่งกหมายถึงกิเลสที่อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้กิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อให้กิเลสสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลสก ท ท ย่อมาจากเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส หมายถึงท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ซึ่งเกิดจากกิเลสบังคับควบคุม ให้ยอมเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส รุกเข้าหาธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ทำให้เกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ซึ่งกิเลสสร้างให้ดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า มีกิเลสให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน กิเลสเดินทาง ไหลเวียน เข้าแทนพื้นที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ให้รวบรวมรักษากิเลส เป็นความหมาย ของการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ถูกกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในสภาพ เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กทม ม ย่อมาจากมัจจุ มัจจุซึ่งเป็นความหมายของการตาย ที่กิเลสทำให้เกิด แก่เจ็บตาย เกิดซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลสกำกับบังคับควบคุม หลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ กิเลส ที่ถูกรวบรวมไว้ในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ตามการกำกับบังคับควบคุมของกิเลส ที่ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสกทมขอ กำกับบังคับควบคุมให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ขยายพื้นที่แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ให้เป็นพื้นที่ของกิเลส เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลสกทม ข ขอย่อมาจากขันธะ ขันธะ ที่แปลความหมายว่า ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ถูกกิเลสกำกับบังคับควบคุมไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้อยู่ในสภาพเสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เจ็บป่วย ให้ผิดปกติวิปริต เสื่อมสภาพ ตามการ ยึดพื้นที่ของกิเลสในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ กทมขอ อย่อมาจากอภิ สังขาร อภิแปลว่าใหญ่แปลว่ารุนแรง สังขารซึ่งเป็นความหมายของร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่กิเลสทำให้เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้เป็นการ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นการเสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อภิสังขาร ซึ่งเป็นความหมายของการเสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นของภัยจากธรรมกิเลสเป็นภัยพิบัติ เป็นภัยสงครามเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียดกทมขอเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ซึ่งเกิดจากกิเลสเข้าแทนพื้นที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายของท่อฐานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้ท่อฐานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารนำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กำกับบังคับรวบรวมให้รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ โดยให้ประกอบมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ที่เป็นอาชีพ ค้า อาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ อาชีพ มิจฉาอาชีพ5ลักษณะ เป็นอาชีพเพื่อรวบรวม รักษากิเลส รวบรวม รักษาซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จ